สวัสดีครับผมนะฮะอยู่ผม Numusic นะครับวันนี้ก็ จะมา test สินค้านะครับผมนะก่อนส่งวันนี้ก็จะส่งไปที่ภูเก็ตนะครับนะฮะกีตาร์ตัวนี้นะครับรุ่นขายดีสุดนะครับผมนะเท่าไหร่ตอนนี้
1,390
1,390 บาทนะครับผมนะฮะพร้อมของแถมมีกระเป๋านะครับแล้วก็มี pick นะครับแล้วก็มีตารางคอร์ดให้ด้วยนะครับอ่ะ ก่อนส่งนะฮะเราก็ได้ทำ touching นะครับตั้งสาย setup ให้เรียบร้อยเลยนะครับก็ตัวนี้ก็ บอกเลยว่าเล่นง่ายสบายมือนะครับผมนะโอเคมาฟังเสียงกัน โอ้โห เสียงใสมากนะครับก็อันนี้ขนาด 38 นิ้วนะครับผมนะกับร้าน Numusic นะครับก็สนใจก็สอบถามกันมาได้นะครับผมสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ